สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกร
โอสิริกร
สำหรับรายการของเราในรอบนี้ แชร์ที่กันแชร์ก่อน นะ ก็มีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานกันไปแล้ว
โอมักจะอินกับเรื่องแบบนี้เสมอ
อย่าไปอินโอตอนนี้ต้องทำงานก่อน ไปอินทีหลังก็ได้ตอนนี้ทำงาน
ท็อปทำให้โอได้ปะล่ะ
อาจารย์โอต้องลุยเข้าไป ตอนนี้อาจารย์ท็อปทำงานเดี๋ยวสักพักอาจารย์ท็อปจะขึ้นไปด้านบนไปดูผ้าต่อ เฮ้ยเหนื่อย
<sighs>
มาครับกดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,900
เป็นอะไร เป็นอะไร ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
แชร์แล้ว
กดอุ้ยแม่ ลดน้ำหนักอีกแล้ว มันมาอีกแล้วเขาจะเอาเราออกไปเนี่ย กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่น คำถามนะคะ
มาละหนึ่งคนโดยมีอาจารย์โอเป็นประธาน
ศศิตาอิงการเงินค่ะแชร์แล้วนะคะ
ว่าตามหน้าไพ่นะครับเห็นยังไงก็ว่าไปอย่างนั้นยังมีให้จับอยู่ยังมีดอกมีผล
การเงิน เหมือนจะได้จากงานใหม่ๆเข้ามาแล้วจะได้เงินนะคะ
กดแชร์ออกไปแซ่
ไม่รู้คุณทำอาชีพอะไร
เร็ว
ทำอาชีพอะไรก็ตามมันจะได้เงินจากสิ่งนั้นนะคะ ทำงานแล้วได้เงิน
เดี๋ยวกดแชร์ออกเพิ่มก่อน กดแชร์ออกไป แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามดูความเพียรพยายามของท็อป อาจารย์ท็อปซึ่งเขากีดกั้นไม่ยอมให้แชร์ เขากลัวว่าจะมีชื่อมี เสียงมากขึ้นไป นะ
อาจารย์ทำเสียงดังไงกลัวอาจารย์ทำมีเสียง
เออ นะ ไม่รู้สมัยนายว่า
ตลกอ่ะตลกอ่ะ
<laughs> นะ
เดี๋ยวใครเข้ามาแล้วนะคะอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล
แชร์แล้้ว
ว ชื่อเล่นคำถามค่ะกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล
แชร์แล้้ว
ว ชื่อเล่นคำถามนะคะดูคำว่าสดสีแดง ถ้ามีคำว่าสดอยู่แสดงว่ารายการสด สามารถทำได้ในรายการสดเท่านั้นนะคะถ้าไม่มีคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการเป็นเทปย้อนหลัง ไม่สามารถถามได้อีกแล้วนะคะจะกรองกลับไปหน้ากลับไปหลังได้นะคะ
อืม
ถ้ามีคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการสดอยู่สามารถถามได้ในรายการสดเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเห็นคำว่าสดสีแดงรีบถามนะคะก่อนที่จะหมดเวลาแล้วออกไปนะคะ รู้สึก skill การพูดของเรานี่
ทำไม
แตกต่างจากปีแรกที่เราทำเนาะ
ทำไม
ปีแรกที่เราทำกันเรายังไม่เก่งกันเลยไง เรายังแย่งกันพูดอยู่เลยอ่ะ
เออ อืมให้อาจารย์โอพูดนำไปเลย นะปีข้างหลัง นะ
ปีหลังๆเหรอ
ให้อาจารย์โอนำแล้วนะเนี่ยตอนนี้
ไม่แต่ว่าตอนรายการคนมีองค์กับองค์เทพเสริมดวงที่ stream ในไลฟ์สดใน YouTube อ่ะ
อืม
อาจารย์ท็อปต้องพูดนำนะ
อืม
แล้วโอก็แทบจะไม่มีเวลาพูดแทรกเลยแหละ
อาจารย์โอผู้มาเป็นประธาน
แล้วพอมาเรียกให้อาจารย์โอพูดอาจารย์โอมีอะไรจะพูดบ้างอาจารย์โอก็นึกไม่ออกแล้ว
อืม อาจารย์โอเนี่ยท่านได้ศึกษา
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะการที่เราทำรายการของเราแต่ละวันเนี่ยเราไม่มีสคริปต์กันเลยนะคะ
นะ
มีหัวข้อปุ๊บเราพูดตามหัวข้อได้เลยอ่ะอาจารย์ท็อปอ่ะ
นะ ผมเอาประสบการณ์จริง พลังระดับเทพมาเองจริง
อันนี้รายการดูดวงนะคะถามได้อยู่นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะ
ให้อายุมาด้วยก็ดีนะคะแต่ไม่ต้องบอกวันเดือนปีเกิดนะคะเพราะว่า ถามด้วยไพ่ยิปซีหนึ่งใบเท่านั้นนะคะ
อืม
ถามด้วยไพ่ยิปซีหนึ่งใบเท่านั้นเพราะฉะนั้นถามข้อเดียวนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาครอบคลุมระยะเวลา3วันนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะ
มาครับกดแชร์ออกไปแซ่
คือบางทีอาจารย์โอ้ก็คิดแค่ว่าเอ๊ะทำไมบางคนเขาคุยกับเราแปลกๆเขาคุยยืดเยื้อไม่แบบ
นะ
ตัดสินใจจะทำอะไรสักทีก็แบบว่าคือจุดประสงค์ในการที่คุณ ทักเรามาเนี่ยนะคือคุณต้องรู้ละแล้วมัน ถามว่าค่าครูเท่าไหร่
คือต้องถามว่าจะตรวจองค์ตรวจเทพหรือจะรับขันครูหรือจะให้ไล่ผีเราจะได้บอกราคาได้ตรงๆนะเพราะแต่ละราคานั้นเรทไม่เหมือนกันนะ
ทีนี้ถามไปก็ไม่ยอมตอบ เราก็เลยเหมาเลย1,500
นะ เราดูตรวจ
ทำอะไรก็ไม่รู้ไม่ยอมบอก จะทำอะไรให้เราหน้าทองให้เรา ครอบเศียร ครอบเศียรอย่างเดียวใช่ไหมค่าครูเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
กดแชร์ออกไปแซ่
ใครเข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ แล้วให้พิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะ
มันมีใครซ่อนอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีเดี๋ยวดูเวลาก่อนนะ
มันทำไมมันไม่มีมันทำไมมันไม่มีเลยวะ
เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะ
ไม่มีคำถามอะไรวะ
7 นาทีกว่าเอามานี่ครับ
ไม่มีคำถามจริงๆ
ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานในชั้นสูงสุดตรวจองค์ตรวจเทพดูว่าโดนของหรือเปล่าโดนคุณไสยโดนมนต์ดำหรือเปล่าก็ติดต่อได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์
ตรวจองค์ตรวจเทพ
นะติดต่อได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะและรับครอบครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ แล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 เอาละนะ ก็กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะเดี๋ยวดูเวลานะ เวลาใกล้แล้วอ่ะเดี๋ยว นะโฆษณานี่ก่อนไพ่ ความรู้จริงนะครับ เป็นอมตะนิยม เป็นอาชีพ เป็นระดับ สูงสุดพิเศษ ถ้าใครได้ศึกษาใครได้เรียนก็สามารถดูดวงชะตาคนได้ แต่ว่า คุณต้องขยันอ่าน และขยันที่จะกรีดไพ่ดูนะ ถามว่าเพราะอะไร เพราะในความหมายมันอยู่แต่ละใบไม่เหมือนกันนะ
เป็นหมอดูนอกจากมีวิชาการแล้วเนี่ยท่าทางต้องคล่องแคล่วว่องไวด้วยนะคะคือสับไพ่ ให้สับไพ่เป็นฝึกสับไพ่ไว้ แล้วก็ฝึกกรีดไพ่ กรีดไพ่ไว้ให้สวยให้โค้งเป็นเรื่องวงกลม
นะตามนี้นะครับนะติดต่อดูดวงได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับนะ
ส่วนรายละเอียดข้างในนะคะ เป็นวิชาการนะคะ ว่าอย่างเช่นแบบเปิดมาใบหนึ่งเนี้ย อันนี้แปลว่างานใหม่ จะได้ทำงานใหม่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยคือจะขึ้นเป็นข้อๆเลยค่ะอันนี้
เป็นความรู้ครับนะ
หนึ่งข้อคืองานใหม่ สองคือความรัก อะไรอย่างเงี้ย ต้องแบบ
เป็นความรู้
มี เป็นข้อๆเลยค่ะ มีเป็นข้อๆเลย
เป็นความรู้
อ่านง่ายนะคะ
กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อได้นะตามด้วยคำถามดูที่คำว่าสด ถ้ายังมีคำว่าสดอยู่แปลว่ายังอยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าเราไม่ได้อยู่แล้ว
เหลืออีกครึ่งนาที
นะท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานเนี่ยก็แนะนำแล้วนะใครอยากขายของได้ดีก็ติดต่อนะครับสอบถามเช่าบูชาได้นะครับนาคนาคาธิบดีนะครับนะ
อืม
สม นะโมพุทธายาภาโพธาไตรรัตนญาณ มณีนภราศีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธาบูชาธัมมาบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวารังคันทังสิวเรจมหาเทวรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมาสังฆปูเชมินะมาแล้วคืออะไรหลาย
คุณหลวยความรักขอสถานะด้วยได้ไหมคะ โสดแต่งงานหรือมีแฟนหรือ
เป็นชู้เป็นเมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเจ้าต้องบอกมานะ เร็ว
โสดแต่งงานหรือมีแฟน
หรือเป็นชู้เป็นเมียน้อยเมียเก็บเมียแอบซึ่งทุกวันเนี่ยมันมีหลายหลายสถานะที่ผมเจอมาล่าสุดนี่คือ หนูเป็นเด็กรับรอง นะหนูยอมรับว่าหนูเป็นเด็กรับรองอย่างแน่นอน นะหนูเป็นเด็กเอ็น อันนี้เรื่องจริง
อันนั้นงานเขาป่ะครับ
มันหลายอย่าง
อันนั้นดูความรักนะ
รวมๆกัน ไม่ก็เราดูความรักให้ไงเขาก็บอกว่ามีสักวันไหมที่เขาจะรักหนูมากกว่าครอบครัว
โอ
ครอบครั้วเนี่ยหนูต้องการยึดอำนาจครอบครัวนี้นะอาจารย์ก็บอกว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอกลูกแต่ว่า ถ้าจะเสริมดวง มีพญานาคราชเจ้าปู่ศรีสุโธนาคราชนะครับรันนาสีเขียวเอาไว้เสริมดวงเสริมราศีนะเอาเป็นว่าคุณถามมา
คุณฉลวยความรักขอสถานะด้วยนะคะโสดแต่งงานหรือมีแฟนคะ
หรือเป็นเมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อนหรือเป็นเด็กรับรองคุณต้องบอกสถานะแต่เอาเป็นว่าถ้าคุณไม่พิมพ์อะไรผมจะตอบว่าดีหรือไม่ดีแค่นี้นะง่ายสุดเลยนะไหนๆก็ไม่ถามแล้วไม่ดีครับคุณมีทิฐิมานะมากนะนะ
เป็นโสดนานแต่งงานช้า
นะ คุณมีทิฐิมานะมาก
ดู 3 วันนี้นะคะยังไม่มี ผู้ชายคนไหนกล้าเข้ามา
ใช่ไพ่
คือของคุณเนี่ยเป็นประเภทที่ว่าถ้าชอบคนไหนคุณจีบเองเลยอ่ะ
นะ
อืม
กดแชร์ออกไปแซ่ คนละ 9,999 แชร์โดยมีท่านอาจารย์โอ ท่านอาจารย์โอก็จะไปแล้วเดี๋ยวจะไป stream กันนะ
ค่ะที่ YouTube นะคะ ช่องชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ OFFICIAL ค่ะ รายการองค์เทพเสริมดวงและรายการคนมีองค์นะคะ
โดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธานเหมือนเดิมครับไปแล้วครับ